สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับกีตาร์ Tele ตัวนี้นะครับ เป็น Tele ที่อยู่ในแบบสไตล์แบบค่อนข้างที่จะติด modern นิดนึงนะครับ อันนี้เป็นกีตาร์ของยี่ห้อฟูจิเกนนะครับ ที่ส่งมาจากทางร้านซินกีตาร์นะครับ ที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับอยู่ในซีรีส์ Boundary นะครับเป็น gen ที่สองนะครับมีรหัสชื่อย่อว่า บี ไอ แอล ทู นะครับแล้วก็มีรหัส M นะครับที่จะบ่งบอกว่ามันเป็นคอ Maple นะครับ M ย่อมาจาก Maple นะครับส่วน บี ไอ แอล นะครับ B ย่อมาจากซีรีส์ Boundary นะครับซึ่งจะเป็นซีรีส์แบบเริ่มต้นนะครับของทาง Fujigen นะครับเป็นกีตาร์ Made in Japan ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าราคาเริ่มต้นสักช่วง สองหมื่น ต้นๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับกับราคาของกีตาร์ที่ทำในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ ไอ แอล เนี่ยย่อมาจากชื่อทรงนะครับก็จะเป็นรหัสของทรง Tele ของเขานะครับรวมกันเป็น บี ไอ แอล ทู นะครับ ทู เนี่ยเป็น gen ที่สองของซีรีส์ Boundary นะครับหรือจริงๆจะเรียกว่าเป็น gen ที่สองของกีตาร์ Fujigen ก็ได้นะครับที่มีรหัสสองตามท้ายนะครับสองคือนะครับสิ่งที่ต่างไปก็คือมันจะเป็น compound radius นะครับซึ่งคอกีตาร์เนี่ยนะครับที่มีรหัสสองทุกรุ่นนะครับของทาง Fujigen เนี่ยจะมี radius สองแบบอยู่ในตัวเดียวกันนะครับก็คือ compound radius จะหมายถึงว่า radius ด้านบนนะครับจะมีความโค้งมากกว่าด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยทำมาสำหรับการเล่นพวกโซโล่หรือว่าการเล่นพวก speed นะครับทำให้มันจะมีความแบนนะครับมากกว่าบริเวณตรงต้นคอนะครับต้นคอจะมีความโค้งมากกว่าเพื่อรองรับกับการพวกเล่นคอร์ดหรือว่าจับคอร์ดได้ง่ายมากขึ้นนะครับอารมณ์แบบ feeling แบบกีตาร์พวกวินเทจครับที่มี radius โค้งๆนะครับแต่ว่านะครับปัญหาของกีตาร์ที่มี radius โค้งเนี่ยเวลาที่เล่นพวก fret ในๆนะครับเวลาที่ต้องเล่น fret ลึกๆหรือว่าต้องเล่นพวกโซโล่เยอะๆนะครับหรือว่าเล่น speed เร็วๆเนี่ยนะครับถ้ามันโค้งมากๆเนี่ยครับมันจะมีปัญหาเรื่องว่าแบบมันเล่นแล้วมันไม่ค่อยลื่นไหลนะครับกีตาร์ modern นะครับก็เลยจะมี radius ที่ค่อนข้างแบนมากกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือผสมผสานมาทั้งสองแบบนะครับทำให้มันเล่นได้อย่างลงตัวทั้งการเล่นคอร์ดนะครับเล่นแบบสไตล์แบบวินเทจนะครับหรือว่าเล่นแบบสไตล์แบบใหม่ๆนะครับที่ว่าต้องใช้เทคนิคที่มันลื่นไหลมากขึ้นนะครับก็จะเป็น radius สองแบบนะครับที่ช่วยให้การเล่นเนี่ยมันรู้สึกว่ามันสัมผัสดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัว compound radius นะครับจะอยู่ในพวกกีตาร์ระดับแบบ high end ทั้งนั้นนะครับถ้าเราลองสังเกตนะครับสเปคของกีตาร์แบบระดับบูติกหรือว่า high end นะครับมักจะมีการทำ compound radius นะครับอยู่เสมอๆนะครับเพราะว่าการทำ compound radius นะครับมันจะเป็นการเปลืองต้นทุนหรือว่าเปลืองเวลาในการผลิตมากขึ้นนะครับเพราะว่าต้องทำ radius สองแบบในตัวเดียวกันนะครับซึ่งมันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับซึ่งปกตินะครับกีตาร์ที่มี compound radius จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าทาง Fujigen เนี่ยให้สเปคแบบนี้นะครับมาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับกีตาร์ใน gen ที่สองของเขานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสเปคที่ดีแล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคของตัวนี้กันนะครับ body นะครับตัวนี้เป็นไม้ basswood นะครับที่มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับถ้าเทียบกับ basswood รุ่นอื่นๆของทาง Fujigen นะครับคอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคอเมเปิลนะครับของ Fujigen นะครับที่บอกไปว่าจะมีการทำ ซี เอฟ เอส นะครับหรือว่า Circle Fretting System นะครับคือตัว fret ทุกรุ่นของเขานะครับจะมีการทำรัศมีที่ค่อนข้างโค้งนะครับโค้งเข้าหาตัวกีตาร์นะครับเพื่อการที่ให้ได้เรื่องของ intonation แล้วก็เรื่องของ harmonic ของตัวโน้ตครับที่มันเที่ยงตรงมากขึ้นนะครับ ส่วนของ part อื่นนะครับก็จะออกสไตล์ค่อนข้าง modern นะครับก็คือตัวหย่องที่เป็นหย่อง Tele นะครับจะเป็น saddle แบบเหล็กหล่อหกชิ้นนะครับตามแบบสไตล์พวกกีตาร์ Strat นะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะสามารถที่จะทำให้กีตาร์ Tele เนี่ยมันสามารถตั้ง intonation ได้เที่ยงตรงมากขึ้นนะครับมากกว่า ที่เป็น saddle แบบวินเทจนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะแก้ปัญหาในเรื่องของอความเที่ยงตรงของตัวโน้ตของกีตาร์ทรง Tele นะครับ แล้วก็ตรง control นะครับก็จะเป็นหนึ่ง volume หนึ่งโทนตามปกตินะครับ แล้วก็ selector สามทางนะครับปิกอัพนะครับตัวนี้จะเป็นปิกอัพสไตล์วินเทจนะครับก็จะเป็น single coil สองตัวนะครับ ก็จะเป็นปิกอัพแบบสไตล์ Tele นะครับตัว bridge แล้วก็จะเป็นปิกอัพลิปสติกแบบ Tele แท้ๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเสียงมันค่อนข้างจะออกทางโทนวินเทจมากกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็matching หน้าตาก็จะเป็นสีแบบ three tone sunburst นะครับ มี pickguard สีดำนะครับ รุ่นนี้จริงๆออกมา สาม สีนะครับ จะมีสีดำล้วนๆนะครับ แล้วก็จะมีสี cherry sunburst นะครับ แล้วก็จะเป็น three tone sunburst ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าตาที่ค่อนข้างออกไปทางวินเทจหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นด้านหลังนะครับ ก็จะมีการปาด contour นะครับ ซึ่งโดยปกติในกีตาร์ Tele นะครับ มันจะไม่มีการปาดตรงนี้นะครับ แต่ว่าทรง Tele ของ Fujigen เนี่ยจะมีการปาดเพื่อให้มันกระชับมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้มันเคลื่อนไหวตัวได้สะดวกมากกว่านะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นเพจหลังนะครับ จะมีการปาด slope ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถล้วงเข้ามาเล่นพวก fret ในๆได้ได้สะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น Tele ที่มี ยี่สิบสอง fret นะครับ ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างสไตล์แบบ modern กับวินเทจเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างชอบก็คือเรื่องของการที่เปลี่ยนหัวนะครับของสไตล์แบบ Tele แบบวินเทจนะครับที่เป็นหัวเล็กนะครับมาใช้หัวสไตล์แบบพวกทรง Strat นะครับซึ่งมันจะทำให้กีตาร์มันดูแบบ modern มากขึ้นนะครับถ้าใครเคยเห็นพวกกีตาร์ Suhr นะครับที่เป็นพวกทรง Tele เนี่ยนะครับมันจะเป็นหัวแบบนี้นะครับซึ่งผมว่ามันค่อนข้างที่จะลงตัวมากกว่านะคือถ้าเป็นแบบทรง body Tele แต่ว่าหัวเป็นหัวแบบแบบประมาณเนี้ยนะครับมันจะดูแบบดูทันสมัยมากกว่านะครับมันจะไม่ดูแบบดูวินเทจจ๋าๆนะครับซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลงตัวดีนะครับแล้วก็ลูกบิดนะครับตัวนี้ก็ยังเป็นลูกบิดของ Gotoh นะครับเป็นรุ่น เอส ดี เก้าสิบเอ็ด นะครับก็จะเป็นทรงวินเทจนะครับเป็นลูกบิดแบบ pattern วินเทจเลยนะครับผม ก็เป็นมาตรฐานของกีตาร์ Fujigen นะครับที่จะมีการใช้ลูกบิดของ Gotoh นะครับซึ่งแต่ว่าตัวหย่องนะครับจะเป็นหย่องของทาง Fujigen เองนะครับแต่ว่าก็จะเป็น part ที่ทำในญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็มีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับกับสเปคของกีตาร์ตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับคอก็จะเป็นคอแบบเคลือบซาตินนะครับทำให้เราเนี่ยมีสัมผัสการเล่นที่มันค่อนข้างลื่นไหลมากกว่านะครับมากกว่าที่เป็นพวกคอเคลือบเงานะครับมันก็จะทำให้เราแบบลื่นๆนะครับเล่นแบบสัมผัสดีๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะคอจะเป็นแบบประมาณพวก modern C นะครับคือแบบจะค่อนข้างแบบ อพอดีพอดีนะครับคือไม่บางจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้ว่าหนามากๆนะครับผมว่าสัมผัสการเล่นมันค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับจริงๆผมว่ามันเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างดีของกีตาร์ญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับถ้าแบบเป็น Made in Japan แท้ๆนะครับสัมผัสของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับผมว่างานของญี่ปุ่นเนี่ยมีการเก็บงานเก็บ shape เก็บสัมผัสมาค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานนะครับที่ดีมากกว่าฐานผลิตอื่นๆในโลกนะครับผมว่าญี่ปุ่นค่อนข้างประณีตกับตรงนี้มากกว่านะครับและในส่วนของ Pickup นะครับ Pickup ก็จะเป็น Pickup ของทาง Fujigen เองนะครับที่ดีไซน์ขึ้นมาเองแล้วก็ทำในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะเป็นแม่เหล็กสไตล์พวก Alnico นะครับซึ่งก็จะเป็น output ที่ค่อนข้างออกไปทางวินเทจวินเทจหน่อยนะครับซึ่งตัวนี้ผมลองเล่นไปแล้วแหละนะครับเสียงมันค่อนข้างที่จะผมว่ามันชัดเจนในโทนค่อนข้างวินเทจนะผมว่าผมค่อนข้างชอบเลยกับเสียงนะครับของตัวนี้นะครับเดี๋ยวกันเดี๋ยวผมจะไปลองเสียงเต็มๆให้ฟังอีกครั้งนึงครับสำหรับการเล่นเสียง clean แล้วก็เสียง drive นะครับผมเดี๋ยวจะมาลองเสียงกันนะครับผมจะเล่นจากเสียง clean ก่อนนะครับเริ่มจากปิกอัพตัว neck แล้วก็ไล่หาปิกอัพตัว bridge นะครับผม เสียง clean ก็ฟังออกมาค่อนข้างดูดีนะครับ มีความเป็น Tele vintage ค่อนข้างชัดเจนนะครับ มีเรื่องของความแบบทแวงทแวงเด้งๆใสๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็มันจะเป็นแบบอารมณ์แบบ vintage output นะครับ คือมันจะไม่ได้แบบหนามาก แต่ว่ามันจะมีความแบบเด้งๆ ค่อนข้างมีเสน่ห์ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คือแบบว่าเล่นแบบน้ำหนักเค้นๆออกมาเนี่ยค่อนข้างมันมือนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองใช้ตัวผสมนะครับ ระหว่างตัว neck กับตัว bridge นะครับ พอเป็นแก๊กผสมนะครับ ก็จะเป็น character เฉพาะตัวของ Tele นะครับ ก็คือจะมีความเนินๆนะครับ ถ้าเล่นพวกแบบ chicken picking นะครับ ครับกลิ่นความเป็น Tele ก็จะค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับ กับตัวแก๊กผสมนะครับ ก็เล่นพวกสับคอร์ดค่อนข้างจะมันนะครับ กับตัวแก๊กผสมนะครับ พอมันเป็น Vintage Output นะครับ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเค้นได้อย่างมันมือมากกว่าพวกที่เป็นแบบ output แรงๆนะครับ ที่แบบว่าดีดออกมาแล้วแบบเสียงมันดังขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้มันจะแบบค่อนข้างที่จะตอบสนองเรื่องของน้ำหนักการดีดได้ค่อนข้างชัดเจนมากกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะลองใช้ตัว bridge นะครับ ตัว bridge จะมีความ hot หรือว่าความแรงมากกว่าตัวหน้าอยู่นะครับ เป็นปกติของกีตาร์ Tele นะครับ ซึ่งมันทำให้ Tele เนี่ยค่อนข้างจะเล่นได้กว้างกว่าทรง Strat นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวหลังเนี่ยมันแรงกว่านะครับ เล่นกับเสียงแตกก็จะได้ gain ที่มันแรงขึ้นนะครับ ได้เสียงมันพุ่งมากกว่านะครับเดี๋ยวจะลองกับตัว bridge ที่เป็นเสียง clean ก่อนนะครับ ตัว bridge รู้สึกว่าจะมีความหนาค่อนข้างดีนะครับ ฟังมาดูไม่ค่อยบางนะครับ ครับก็จะมีเรื่องของความพุ่งนะครับของ cut through ตัว bridge ที่มันมากกว่าปกตินะครับ ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะไปลองเสียงแตกดูนะครับผมจะใช้ gain ประมาณสักช่วงแบบ medium gain นะครับคือแบบเป็น gain ที่ค่อนข้างแรงขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อที่จะ ลองดูว่านะครับถ้าเป็นกีตาร์ทรง Tele วินเทจนะครับเล่นกับพวกเสียงแตกเนี่ยมันจะเล่นได้หนักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะมาลองกันนะครับผมเดี๋ยวเสียงแตกนะครับผมจะลองเล่นจากปิกอัพตัว bridge นะครับเพื่อขึ้นมาหาปิกอัพตัว neck นะครับแล้วก็จะใช้ gain แบบประมาณสักกลางๆนะครับคือว่าแตกมากกว่าปกติสักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อลองดูว่ามันจะเล่นได้กว้างแค่ไหนนะครับ นะครับตัว bridge ถือว่าเล่นกับเสียงแตกได้มันมากๆนะครับ ได้ gain ที่เหนียวติดมือนะครับ ได้ความแรงได้ความพุ่งนะครับ ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับ นะครับ คือว่าเล่นล็อกได้ค่อนข้างแบบเหลือเฟือมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าผมลองลด volume ที่กีตาร์นะครับ เพื่อเล่นเสียงที่มัน low gain นะครับ ก็เล่นได้ทั้งแบบว่า low gain high gain เนี่ย ตัวปิกอัพตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบลงตัวมากๆทั้งสองแบบนะครับผมโอเค จะขยับมาเล่นตัวผสมระหว่างตัว bridge กับ middle นะครับ ถึงจะเป็นปิกอัพโทนวินเทจนะครับ แต่ว่าพอเล่นกับเสียงแตกแบบ medium gain เนี่ย ถึงประมาณแบบเกือบเกือบ high gain เนี่ย ก็ยังตอบสนองได้ค่อนข้างดีนะครับ ได้ gain ที่แบบค่อนข้างแรงแล้วก็เหนียวติดมือดีนะครับ และพอเราใช้ตัว high gain หรือว่า medium gain กับตัวแก๊กผสมของตัว Tele นะครับ มันจะมีความแบบเนินๆเด้งๆ การกัดออกมานะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีความเหนือๆเด้งๆครับแทงมานะครับผมก็จะเป็นเสน่ห์ของกีตาร์ทรง Tele นะครับ เดี๋ยวต่อมาสุดท้ายจะเล่นตัว neck นะครับผม ครับก็ยังเล่นกับเสียง high gain ได้อย่างหายห่วงเหมือนเดิมนะครับ ผมจะลองลด volume นะครับ เพื่อเล่นกับพวกเสียงที่เป็น low gain นิดนึงนะครับ นะครับการตอบสนอง dynamic กับการเล่นแบบ low gain เนี่ยก็ค่อนข้างดี ตามสไตล์ Tele อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าความพิเศษก็คือมันสามารถเล่นกับพวกเสียง medium gain high gain ได้ค่อนข้างค่อนข้างดีค่อนข้างเหนียวนะครับ ตรงนี้มันก็เลยทำให้ทรง Tele เล่นได้ค่อนข้างกว้างนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นกีตาร์ที่เล่นได้ดีทั้งเสียง clean หรือว่าเสียง Drive แบบ Low Gain High Gain Medium Gain นะครับ เป็นอีกหนึ่งกีตาร์ที่เล่นได้ค่อนข้างกว้างนะครับเล่นได้ครอบคลุมทั้งหลายๆแนวนะครับ ตามที่จะเอาไปใช้งานเลยนะครับผม หลังจากที่ไปลองเล่นลองเสียงมานะครับ ผมว่าตัวนี้เสียงค่อนข้างดีเลยนะครับ ถ้าใครชอบแบบกีตาร์สไตล์ Tele นะครับที่แบบเป็นโทนวินเทจแต่ว่าต้องการฟังก์ชันให้มันแบบค่อนข้าง modern มากกว่าหน่อยนะครับ เป็นเรื่องของการทำ fret แบบ ยี่สิบสอง fret นะครับ หรือว่ามี compound radius นะครับ หรือว่าต้องการตั้ง intonation ให้มันเที่ยงตรงมากกว่านะครับ ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับ แล้วพอมันเป็นกีตาร์ที่ made in Japan นะครับ ในราคาแบบ สองหมื่น ต้นๆเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ กับคุณภาพมาตรฐานของตัวงานนะครับที่ค่อนข้างประณีตเลยนะครับ งานสีก็ค่อนข้างจะออกมาค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าใครชอบสีแบบสไตล์วินเทจผมว่ามันมันค่อนข้างสวยมากเลยนะ แล้วก็พวก part อื่นก็ค่อนข้างได้มาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหย่องเองก็ตามหรือว่าตัวลูกบิดที่เป็นลูกบิดโกโตะนะครับ แล้วก็ตัวปิกอัพนะครับที่เป็นปิกอัพ Alnico นะครับของทาง Fujigen เองนะครับ ผมว่าตัวนี้เสียงก็ค่อนข้างดีเลยนะครับว่าจริงๆเนี่ยตัวนี้แทบที่จะเล่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องไป modify เพิ่มเติมนะครับ ราคา สองหมื่น ต้นๆนะครับกับคุณภาพที่พร้อมใช้งานแบบนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีอีก สาม ข้อนะครับที่ผมค่อนข้างชอบเป็นการส่วนตัวนะครับก็คือเรื่องของการ matching หน้าตานะครับที่ออกมาค่อนข้างโทนวินเทจนะครับแล้วก็เรื่องการเลือกใช้หัวนะครับที่เป็นหัวแบบ กีตาร์แบบ modern นะครับกับ body ที่เป็น Tele ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างลงตัวกันมากๆนะครับแล้วก็ส่วนที่สองคือเรื่องของสัมผัสนะครับสัมผัสที่เป็นกีตาร์ญี่ปุ่นจริงๆมันก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับแต่พอทำเป็น compound radius ขึ้นมานะครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเล่นง่ายกว่าเดิมมากๆนะครับคือจับตรงไหนก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเข้ามือนะครับเล่นคอร์ดหรือว่าเล่นโซโล่ข้างในก็ก็ทำได้อย่างสบายมือนะครับแล้วก็ส่วนที่สามครับก็คือเรื่องของปิกอัพนะครับผมรู้สึกว่าปิกอัพตัวนี้ค่อนข้างเสียงดีมากๆนะครับคือมีความเป็นวินเทจนะครับค่อนข้างชัดเจนแต่ว่าตัวหลังเนี่ยค่อนข้าง hot นิดนึงนะครับก็คือเล่นได้ค่อนข้างกว้างนะครับเล่นเล่นล็อกๆเล่นแตะมาหนักได้มากกว่าเดิมนะครับแต่ว่าตัวหน้าเนี่ยค่อนข้างมีความ twang นะครับมีความเด้งๆค่อนข้างแบบวินเทจตามสไตล์ Tele นะครับซึ่งผมว่าปิกอัพตัวนี้เสียงดีโดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนเพิ่มเลยนะครับคือแบบว่าพร้อมเล่นนะครับเป็นโทนที่ดีใช้ได้เลยนะครับผม ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกีตาร์ Fujigen บี แอล ทู ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกีตาร์ที่ผมค่อนข้างชอบนะเสียงค่อนข้างดีเลยแล้วก็มีสัมผัสที่ดีหน้าตาที่ดีนะครับก็ใครสนใจนะครับก็สามารถไปทดลองเสียงได้นะครับที่ร้านซิงกีตาร์ทุกสาขานะครับหรือว่าจะไปสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะครับทั้งทาง ไลน์ Official ของร้านหรือว่าทางเว็บไซต์หรือว่าทางแฟนเพจของร้านก็ได้นะครับก็แล้วแต่สะดวกนะครับผมยังไงก็ไปลองเล่นลองสั่งซื้อมาใช้กันได้นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ